สวัสดีค่ะมาพบกับช่องคิม Smile เช่นเคยนะคะในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาปลูกต้นพลูด่างยักษ์ค่ะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นพลูด่างยักษ์ที่เป็นแฉกแฉกใบเขาจะเป็นแฉกนะคะเวลาที่โตขึ้นนะคะ ตอนนี้ใบเขายังอ่อนอยู่นะคะก็จะเลยจะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะแต่ว่าถ้าเราปลูกใส่กระถาง ปลูกไปนานๆแล้วนะคะใบเขาก็จะเป็นใบสีเขียวเข้มแล้วก็จะมีด่างสีขาวตรงนี้นะคะเป็นลายๆแล้วก็เป็นแฉกออกนะคะ ใบพลูด่างยักษ์นะคะเขาก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศค่ะเลี้ยงง่ายโตไวนะคะเหมาะแก่การปลูกตกแต่งอาคารหรือว่าจะปลูกในสวนก็ดีค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะพลูด่างยักษ์นะคะก็เป็นไม้ที่ทนต่อสภาพอากาศบ้านเราด้วยค่ะยิ่งโตนะคะเขาก็จะยิ่งมีความยาวที่สูงขึ้นไปอีกนะคะวิธีการปลูกนะคะก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มปลูกกันเลยค่ะ
ค่ะกระถางที่ใช้ปลูกนะคะก็จะเป็นกระถางเก่านะคะเราจะลองก้นหลุมด้วยเศษใบไม้ที่เราหมักใส่ถังดำไว้ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเศษใบไม้จากที่บ้านของเราค่ะที่กวาดทุกเช้าเย็นค่ะเราจะลองก้นหลุมลงไปก่อนนะคะก่อนที่จะใส่ดิน ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินก้ามปูค่ะถุงละ25 บาทซื้อที่ร้านขายต้นไม้ได้เลยค่ะ เราจะใส่ดินอยู่ที่ประมาณสักครึ่งกระถางก่อนนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะนำ กิ่งพันธุ์นะคะของต้นพลูด่างยักษ์ใส่ลงไปค่ะ สำหรับดินก้ามปูนะคะเขาก็จะเหมาะปลูกพืชผักผลไม้ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะโดยจะให้แร่ธาตุอาหารและก็เพิ่มความร่วนซุยให้กับดินนะคะช่วยให้รากเจริญเติบโตได้ดีค่ะ เมื่อเราปัก กิ่งพันธุ์ของเราลงไปแล้วนะคะเราก็จะเติมดินลงไป ให้เต็มนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะ กดดินให้แน่นค่ะเพื่อที่จะได้ให้ ต้นไม้ของเรานะคะจะได้แน่นเวลาโดนลมพัดจะได้ไม่โยกแล้วก็ไม่เอ็นนะคะ กดให้แน่นเสร็จแล้วนะคะต่อไปก็เติมดินเข้าไปอีกนะคะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ดินจนเกือบเต็มแล้วนะคะ เราก็จะใส่ขุยมะพร้าวนะคะตัวนี้ก็เป็นขุยมะพร้าวแบบ เล็กๆนะคะถุงละ20 บาทค่ะหรือว่าบางร้านก็อาจจะขาย15 บาทนะคะแต่ละร้านก็ขายไม่เหมือนกันนะคะ เราจะโรยขุยมะพร้าวลงไปที่หน้าดินนะคะเพื่อที่เวลาการที่เรารดน้ำนะคะจะได้หน้าดินจะได้ไม่แข็งนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่มีจะเป็นมะพร้าวสับก็สามารถใส่ได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้ของเราไม่ได้ซื้อแบบเป็นมะพร้าวสับมานะคะ เราซื้อแบบเป็น ขุยมะพร้าวเล็กๆมา แล้วก็จะใส่ตัวนี้แทน จากนั้นเราก็จะกดลงไปให้แน่นอีกรอบนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไป กระบวนการสุดท้ายของการปลูกพลูด่างยักษ์นะคะ เราก็จะมาใส่ปุ๋ยออสโมคอสนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ที่จริงจะใส่ตั้งแต่ตอนปลูกครั้งแรกเลยก็ได้นะคะ แต่นี้ลืมเนาะ เราก็สามารถใส่ไปตามหลังได้ค่ะ โดยการ ใช้ไม้จิ้มลงไปนะคะ แล้วก็เอาหยอดลงไปในรูค่ะ ค่ะ ถามว่าจำเป็นมากไหมที่เราปลูกต้นไม้ แล้วเราจะต้องใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ก็บอกได้เลยว่าจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของปุ๋ยออสโมโคสนะคะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชให้สมบูรณ์โตไวนะคะทำให้ใบเขียวเข้ม ถ้าเป็นไม้ดอกก็จะช่วยเร่งการออกดอก แล้วก็ดอกก็จะออกเยอะด้วยค่ะ ดอกใหญ่สีเข้ม การใช้จะลองก้นหลุมปลูก หรือจะโรยใต้ผิวดินสักประมาณ2เซนก็ดีค่ะ การให้น้ำนะคะในช่วงแรกที่ปลูกก็จะให้ทุกวันนะคะ เพราะว่าพลูด่างนะคะ เป็นไม้พืชที่ชอบน้ำค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ที่ที่มีแสงรำไรก่อนสัก2อาทิตย์ค่ะ สำหรับคลิปนี้คิม Smile ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ